ทุกคนคะ Apinews มาแบบด่วนๆแบบนี้ แอดแจ้งเลยว่าเตือนเลยนะ ใครกำลังจะหลับเนี่ย ไม่ได้หลับแล้วแม่ ตาสว่างแน่นอน และเตือนเลยใครเป็นโรคประจำตัวนะคะ ที่อาจจะมีอาการใจสั่น หยุดดูเดี๋ยวนี้ เพราะว่าแอดเริ่มจากการนี่ค่ะ ใส่ยีนเซลีนกับเสื้อสีขาว พริ้วๆแบบนี้ก่อน น้องลิสอยู่ๆก็พาเราไปเที่ยวทะเลค่ะ ทะเลที่ไหนอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน แต่สวยมากเลยนะ มีอุโมงค์แบบว่า ฟ้าคราม น้ำใส แต่ที่มันแซ่บไปกว่านั้นก็คือ ที่นี่มีนางเงือกค่ะทุกคนคะ แล้วก็สวยมาก ออร่าแรงสุดๆ จนทะเลเนี่ย drop ไปเลย พร้อมแล้วไหวนะ ไปดูพร้อมกันค่ะ แทน ภาพแรกของเราก็คือ เงือกสาวน่ารักไม่ไหว บอกแอดทีซิว่าเงือกลิศไม่ได้ขึ้นบกใช่ไหม mermaid น้อยจะทำแม่แม่ นี่ค่ะ เสียชีวิตกันอยู่หน้าช่อง YouTube ของแอดนี่นะคะทุกคน โอ้ my god น้องเมตตาที่ไม่ได้หันมาโชว์ข้างหน้านะคะ เพราะพวกเราอาจจะไม่ไหวค่ะทำไมมองฟ้าครามทะเลใสนี่เป็นแบบ ไฟลุกท่วมไปหมดแล้วนะคะ นี่คือความแซ่บความซนค่ะ ในวันพักร้อน นี่คือท่าประกาศอิสรภาพหรือเปล่าคะทุกคน แอดไม่ได้หมายความว่าน้องจะไม่ต่อสัญญานะ อันนี้ยังไม่ฟันธงนะคะ แค่จะบอกว่าคำว่าประกาศอิสรภาพเนี่ยคืออิสระในการใช้ชีวิตค่ะ เพราะทุกวันนี้เนี่ยน้องเก่งมากจนสามารถต่อรองได้ทุกอย่าง แล้วก็มีสิทธิพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับทางต้นสังกัด หรือกับคนที่ร่วมงานด้วยนะคะ รวมไปถึงเราได้เห็นวันดีๆแบบนี้ก็คือ work hard play hard ค่ะ น้องได้พักผ่อนแล้วนะทุกคน ได้แหวกว่ายสายน้ำนะคะ และเผลอๆแอบพายเรือแคนูหรือเปล่า เพราะว่าน้ำใสๆแบบนี้มันต้องพายเรือนะทุกคน บอกเลยนะคะว่าตอนใส่เสื้อบางๆเนี่ยสบายใจกว่านะ ดูพลิ้วไหว สวย ไม่อยากให้ถอดก็เพราะอะไรมีความห่วงเกิดขึ้นแล้ว แต่ทุกคนก็จะเห็นว่าแอบบิกินี่อยู่ข้างในนะแอบไม่มิดนะลูกนะ สายเสยมันโผล่ออกมาสักขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ ถ้าใครอยู่ด้วยนะเวลานั้นก็คือทำใจไม่ไหวจริงๆ จังหวะถอดออกมาแบบนี้ และความหุ่นแซ่บแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนแรกเป็นพรีเซนเตอร์แชมพูก็ดีอยู่แล้วนะทุกคนสะบัดสะพลิ้วเลยทีเดียวนะคะ อารมณ์ดีมากมีความสุขแบบตะโกนออกมาจากรูปภาพเลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจช่วงนี้มันแบบ summer หรือเปล่า อะไรจะร้อนขนาดนั้นร้อนแรงเหลือเกิน ก่อนหน้านี้แม่กระลอกน้อยก็นะแอบไปเที่ยวทะเลมีชุดบิกินี่อันนี้น้องลิสก็มาอีกคน เดี๋ยวสรุปได้ไปเที่ยวด้วยกันไหมเนี่ยอะทุกคนว่ายังไงบ้างวิเคราะห์วิแคระกับแอดมาหน่อยนะคะ นี่คือน้องพักร้อนแล้วแหละ เพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงท้ายๆของ World Tour แล้วใช่ไหมก็ไม่แน่ใจว่าแอบไปเล่นทะเลที่ไหนอะอันนี้ไม่ใช่ตั้งแต่เมลเบิร์นใช่ไหมทุกคน งงเหมือนกันน่ะ มีทะเลในทุกที่เลยนะ แต่ยิ่งถ้าบอกว่าเดี๋ยวไม่ใช่สุดท้ายบอกทะเลไทยอันนี้พีคเลยนะแอบกลับมาตอนไหนก่อนอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ก็นี่แหละนะคะสาวน้อยวัย 26 ของเรานะอะไรจะแซ่บจะฟาดสักขนาดดีนะคะเห็นแล้วก็สบายใจสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เขาบอกว่าหลงกันได้ทั้งวันจริงๆนะเพราะไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะมาลุคไหนบ้างแต่บอกว่า happy มากแล้วก็อันนี้ค่ะเหมือนมาฉลองกับพวกเรานะหลังจากที่ประกาศแล้วว่าน้องได้รับรางวัลระดับโลกอีกแล้วก็เฮไปเลยสิคะฉลองยังไงจ๊ะฟาดบิกินี่บนชายหาดค่ะสวยด้วยเก่งด้วยนะคะยุคของผู้หญิง strong จะทำอะไรก็ได้จ้ะเพราะว่าหนูมี money เป็นของตัวเองนะคะวันนี้ไปและไม่รู้คุณแม่จิตทิพย์แอบเห็นหรือยังแต่ที่แน่ๆก็คือมัมมี่ทิพย์ทั้งหลายนี่คือ ก็คือข่มตานอนไม่หลับแล้วล่ะวันนี้